เสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นมาเดี๋ยวผมหยิบให้ คือมันไม่ใช่เล็กๆด้วยไงประเด็นน่ะ
จริง
กล่องควีนอันเบลเลอร์นี่ครับหนักซะด้วย <laughs> กล่องควีน
อุ๊ยหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หนักพี่มันไม่ได้มันไม่ได้เบานะมันเป็นกล่องแบบเวทีของควีนอ่ะ
แป๊บนึงขอขั้นเรื่องคุยแป๊บนึงมึงใส่เสื้อโฟลยูนอนเหรอ
ใช่พี่ <laughs> ให้รักมันนำทางไปในฝันพี่
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยมัน <laughs> ทำไมอ่ะไม่เท่เหรอ
เอ๊ะ
ตึงอยู่นะ
เออ
เนี่ยกล่องนี้ครับทุกคน
เลย
หล่นลงมาแบบนี้เลย
ป๊อเถาะเข้าไปให้
นี่
แบบมุมกล่อง
เถาะเลย มุมกล่องเต็มๆนะฮะ เลยทำให้เกิดแผลขึ้น
จริง
ก่อนไปจีนหนึ่งวันนะครับ
ก่อนไปจีนหนึ่งวันคุณทำแผลได้ยังไง ไม่น่าเชื่อไม่เกิดแผลเลย
ผมก็เอา ด้ามยางอย่างเดียว แต่ว่าตอนไปที่จีนก็ต้องขอบคุณแม่ยะเพราะแม่ยะเขาปิดให้ผมแน่นเลย
เนียนเลยใช่ไหม
มันก็ไม่เนียนหรอก <laughs> มันเป็นแผลพี่มันแปะเนียนไม่ได้แต่ว่าก็โอเคอยู่อะ
ดีกว่า
ใช่มันตกลงมาแบบอุ้ยแล้วมันหนักมากทุกคนดูสิ
เออดูทรงมันน่าจะหนักจริงอ่ะ
หนักพี่หนัก มันเป็นแบบเวทีอ่ะแล้วก็มีสี่ตัวนี่ตรงนี้เลย
บอเข้าให้โอ้โหเข้ามุมกล้อง
โบ๊ะเข้ามาหน่อยอย่างนี้เลย
โอ้โหปากเจือเลยเหรอ
ปากเจอแล้วผมหายไปเลยพี่จำได้ไหมล่ะ
คนเขาจะคิดว่านั่นป่ะแบบว่าเราตื่นมาแล้ว energy เบอร์นี้เลยเหรอ
นั่นดิ มีพลัง
นั่น
ใกล้หายแล้วครับทุกคนไม่เป็นไรแล้ว
เอองงมากแล้วสรุปได้ไปหาหมอไหม
ไม่ได้ไป
ไปไม่ทันหรอก
<laughs> ก็ตอนที่กล่องตอนตอนที่กล่องจิ้มปุ๊บพี่พี่แม็กถามหายไปไหนไปหาหมอไหม
เออไม่ประเด็นคือนั่งเล่นเกมกันอยู่ไงแล้วอยู่ดีก็เงียบหายไปคนเดียวแล้วตัวละครในเกมก็ยืนนิ่งๆก็แบบอะไรวะ
พี่บอกให้ผมไปหาหมอ
เอากำลังทรงพักกริ้วอยู่
ส่งกริ้ว จะต่อยกับกล่องอยู่แล้ววันนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวเล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้กล่องนี่ อีกวันหนึ่งจะมีงาน ส่งพระกริ้ว ที่ทำอะไรกินอ่ะ
อืมชาเขียว
อ่าชาเขียว
ใช่
กินชาเขียวอีกแล้วเหรอ
กินชาเขียวทุกวันเลยคุณน้า เอาเดี๋ยวเอาวันนี้คุณไปด้วยอย่างนี้เราก็กลางวันเราก็ไม่มี session เล่นเกมอ่ะเด็ก
นี่ไง
อ๋อนี่คือมึงโทรที่มึงโทรมานี่คือมึงจะถามกูว่าเล่นเกมไหมเหรอ ถามจริง
เออก็เห็นมีเวลาอยู่สักแบบชั่วโมงหนึ่งก็ยังได้
<laughs> กูเลยเชื่อ
ไม่ได้เล่นเกมนานแล้วไง เลยโทรมาเช็คก่อนว่าทำอะไรอยู่
อ๋อได้ก็เนี่ยเดี๋ยวสักสิบนาทีเดี๋ยวไปเล่นจากตาลเอ้ยได้ดิได้สักชั่วโมง
ได้สักตาหนึ่งก็ได้พี่แบบ
เออ
ชิว
ไม่ไหวเห็นว่าแพทใหม่เข้าแล้ว
ๆฮะจริงปะเนี่ยมีตัวใหม่ปะเนี่ย
ติกโคเข้าอีกสองตัว
เฮ้ย ต้อง ต้องลองแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
<laughs> ต้องลองแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่เมื่อวานแบบชื่นใจมากเลยอะ
จริงเมื่อวานเป็นฉากที่แบบว่า พูดเหมือนเหมือนตอน final อี พี เลยว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นฉากอะไรอย่างนี้
จริงอันนี้คือ ตะลึงทึ่งอึ้งมาก
ตะลึงทึ่งอึ้งเลยเหรอ
<laughs> ตะลึงทึ่งอึ้งเสียเวอร์คือ
จริงๆเมื่อ
คือแบบ
เมื่อวานอยากจะบอกคุณว่า คุณกลับมาแล้ว คุณได้กลับมาแล้ว
อืม
จริง
ขอบคุณทุกคน
หมู
แต่แต่หลายๆคนบอกว่าผมดูนิ่งๆอาจจะ jet lag อยู่ฮะ
อ๋อ แหมคุณบินซะ
เพราะตอนไปจีนบินเยอะใช่
เออบินไปแมงวันเลย
บินเยอะมากแล้ว แล้วผมถึงผมถึงไทยประมาณตีสองกว่าๆพี่กว่าจะได้กลับมากว่าจะได้ทำนู่นอาบน้ำทำอะไรก็คือโอ้โห ยาวกว่าจะได้นอน
จริง
แล้วก็ต้องตื่นไปแต่งหน้าอีก ใช่
โอ้โหไม่เป็นไรนะ
เออ
ถือว่าไม่เป็นไรละเราถือว่าเราเท่ละ
เราโอ้ยเราแจ่มแล้วพี่
เออจริงไม่ไม่เน้นงานไม่เน้นอะไรเราเน้นเท่
เน้นเท่
เออถ้าเกิดไม่เท่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เท่แล้วเครียด
จับไว้ก่อน จริง
เออ
ต้องจับก่อน
ต้องต้องจับนิดนึง
นิดหนึ่ง <laughs>
<laughs>
ยังไม่ได้เหรอชาเขียวเนี่ย
อย่าเพิ่ง ต้องใช้ความพิถีพิถัน
โอเคโอเคอ๋อความพิถีพิถันโอเค
พิถีพิถัน ใช่ต้องมาเป็นศิลปะ อุ้ย
นะเฮ้ย
โป๊กเกอร์อยู่นี่ด้วยรู้ปะ
มันจะกัดพี่ จริงไหมเนี่ย
เออนี่โป๊กเกอร์ก็อยู่ เอาไว้ไปหาโอ้
ไหนอ่ะอยู่
<laughs> อันนี้แมวซิ่ง นี่ตัวอะไรเอ่ย
เอามาฝากเหรอเฮ้ยโป๊กเกอร์
<laughs> งงจ้า
เดี๋ยวมันเต้นละ
ให้ให้มันกระทืบใช่ไหมมันไม่กระมันไม่กระทืบเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ดูมันไม่มี save อยู่ไงมันเลยไม่กระทืบกระทืบหน่อยลูก
ต้องเสียเท่านั้นน่ะ เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้แมวกูกระทืบไปแล้ว
ไอ้ตัวเล็กอะพี่
สู้สุด ฮะเนี่ยเอาตัวเล็กเหรอตัวเล็กกำลังโดนน้ำพริกสั่งสอนอยู่
<laughs> โอ้ยตัวมันใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้นป่ะพี่
น่าจะใหญ่ขึ้นระดับหนึ่งเลยแหละ
มันทำท่าอะไรของมันนะ ยืดมันชนหมัดอ่ะชนหมัด
ชนหมัดชนหมัดอยากชนหมัด
ชนหมัด ชนหมัด
เหลือจะพูด
นั่นจริง
อ่าถึงเวลาละคุณพร้อมจะ มาเวิร์นละเว่นยัง
พร้อมแล้วเนี่ยผมนั่งอยู่หน้าคอมผมจ้องมันอยู่นานมาก
มีแพทปะ
หางตาหางตาผมเข้าแต่คอมอย่างเดียวตอนนี้บึ๊บบึ๊บบึ๊บ
มีมีแพทปะ
<laughs> ฮะ
มีแพทใหม่มาปะ
ผมลองเปิดดูก่อนแป๊บนึง
เออลองลองที่ลองเปิดดูก่อนว่า
ผมไม่ได้
ลองเปิดเล่นๆขำ
ไม่ได้เปิด หนักมากนะท่านผู้ชมอู้เดี๋ยวจะหล่นจะหล่นจะหล่น
ๆอะอะอะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มันมันสู้กันเลย
เดี๋ยวกันนะผมขอ ลงไปเสียบปลั๊กสักเรียบ ไป ทดสอบ
ทดสอบเป็นไงมีไหม
ขอแป๊บหนึ่ง ขอรักนำทางนะครับทุกคน Whoever you
อะไรนะ
Whoever you <laughs> ชื่อใหม่ สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Whoever you นะครับ
เว้ยยอ
Whoever you เพราะทางมันเปลี่ยวนะครับ <laughs>
เราทางมันเปลี่ยน
ทางมันเปลี่ยว มาสิฮะ
มีมีป่ะมีแพทปะ
แป๊บนึงพี่
ไม่มีเหรอ
ตอนนี้แบบ
เล่นตัวใหม่ได้ไง
พอไม่ได้อยู่ ผมรื้อของวางไว้ตรงโต๊ะคอมเต็มกัน Whoever you
ถึงเวลาละต้องหนีขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ไหวแล้วร้อนมาก
ไปแล้วเหรอพี่
ไปข้างบนเฉยๆ โอ้ยบาดพังแล้วดิ Forever your ตืดตืดตืด
Whoever you ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ผมทำ quest เสร็จยังเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มี wedding ด้วยเหรอ ใคร wedding กันอ่ะ
ไอ้นี่ไง Invisible Woman กับ มิสเตอร์ Fantastic ที่มึงเล่นน่ะ
อ๋อเหรอ
จริง
เออน่ารักอ่ะ มีความ
แล้วประเด็นคือพี่เคนพี่เคนชอบเล่น มิสเตอร์ Invisible เอ้ยไม่ใช่ มิสเตอร์ Invisible Invisible Woman พี่เคนบอกว่าฉันซื้อ
ซื้อ ซื้อแล้วยังอ่ะ
จริง
มาคอมโบกันหน่อย
จริงพี่พิมบอกฉันซื้อ โอ้ร้อนเกิน
โอ้อย่างนี้ อย่างนี้ก็แน่นเลยเดี๋ยวพี่
นั่นเลยจริงๆเนี่ยจริงๆอยาก stream ให้คนดูมากเลยแต่ว่าคอมไม่ไหว
เฮ้ยผม stream ได้อยู่นะ
จริงเหรอแต่ว่าจริงๆคุณถ้าจะ stream ดีกว่านี้ต้องคอมต้องดีกว่านี้นิดนึงนะ
ก็จริงอ่ะพี่มันต้อง หนึ่งสองสามต้องเปลี่ยนคอมแล้วป่ะ
เจ ไอ โบฮะ เจ ไอ โบเข้าได้
ตัวไอเบพี่
จอยเบล
ไอบไอบีไอโบไอเบอ่ะ
ขายอีกแล้วเขาบอกว่าขายอีกแล้วลูกค้าเข้าเฮ้อะ
ลูกค้าเขาแหละน้องๆ
จริงมึงลองคิดดูดิว่าเราไปถ่ายคลิปประกอบคอมกันอ่ะโอ้โห
แบบ จริงแล้วให้พี่เงินประกอบ
โอ้โห
โอ้โห
กูไม่เอานะเครื่องนั้นนะ
เรียบร้อยลูกค้าไม่เอาตรงนี้เลย <laughs> ลูกค้าบอกไม่เป็นไรค่ะถ้าพี่เงินประกอบ
ไอ้เงินยังไม่รู้เลยอะไรคือแรม อ๋อเปล่าผมก็ไม่รู้
ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่เงินหรอกผมก็เหมือนกัน เงินนะตัวใหม่มันมีแล้วเหรอ
นี่ปะเห็นคนเขาเล่นกันแล้วอ่ะ
จริงเหรอพี่ไม่เห็นมีเลย
หรือยังไม่เข้าแพทไทย
ไม่ยังไม่มา
ยังไม่มาหรอจบละจบละ
ไม่เป็นไรก่อนที่จะมาผมต้อง เล่นในตัวนี้ก่อนเผื่อมันโดน nerf
พี่เงินแล้ว
โดดพุ่งชนก่อนปุ๋งกันน้องปุ๋ง
น้องปุ่งเหรอหรือน้องน้องปุ่งมี combo ใหม่เขาบอกว่าแปลงร่างได้เรื่อย
ก็คือปุ๋งเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
ๆปุ่งได้เรื่อย
ไม่แต่ว่าเราแปลงร่างมันมันเสี่ยงพี่เพราะว่าเลือดเลือดหมดก็คือตาย ไม่มีอมตะ
ๆมีหินไงล่ะมึงจะนั่นได้ยังไงล่ะมันจะตายได้ยังไงล่ะ
แน่นอนเลย เมียดำอยู่ไง
เก่งอดัมที่ไม่เคยเล่นอดัม
ไม่มีวันตาย
สปอนเข้าแล้วได้อะไรขายขายหล่อขายอะไรนะได้ขายของอะไรวะงง
ปุ๋ง มาเถอะอะไรก็มาเถอะเดี๋ยวขายให้
อ่ะ <laughs> จริง
เดี๋ยวขายให้เดี๋ยวสู้ให้ก่อน
อย่าสู้ให้
ลองดูก่อนชอบไม่ชอบเดี๋ยวว่ากัน <coughs> ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวอ่าเอาแรมคืนไปอันหนึ่งก็ได้
แรมมันต้องอยู่เป็นแรมมันต้องอยู่เป็นคู่นะมีตัวเดียวเล่นวิ่งไม่ได้
<laughs> เอาเหรอเศร้าเลย งั้นไม่ให้คืนได้ไหมครับ
เออ
โหหัวฟูจริง
ไปเราไปเจอกันในเกมดีกว่า
มาเจอกันในดงในดินนะพี่
ไปเจอในดิสครับพี่
จัดไป
บ๊ายบายนะครับพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายทุกคนเจอกันในดิสหมายถึงว่ามึงเจอในดิสแต่บ๊ายบายทุกคน
ของขวัญครับ ได้ครับเจอกันครับ
จ้า บาย